ติดต่อ AIS หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า ไม่ได้ไม่ใช่ปัญหา นี่เลยบริการ AIS Fibre Line Connect ติดต่อ AIS ได้ทุกเรื่อง โดยถ้าใครมีปัญหาในการใช้งาน พบปัญหาหรือว่าต้องการสมัครบริการต่างๆ เพียงทำการแอดไลน์ AIS ติดต่อกับ AIS Fibre นะครับ โดยคุณทำการหยิบมือถือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ เพื่อเข้าสู่บริการระบบอัตโนมัติของทาง Line Connect นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นระบบอัตโนมัติ แต่สามารถแก้ปัญหาให้คุณได้อย่างแน่นอนเลยแหละครับ โดยจะมีวิธีการหรือบริการใดบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ บริการแรกนะครับเป็นการตรวจสอบพื้นที่ให้บริการของทาง AIS นะครับ โดยจะเป็นการเช็คพื้นที่ให้บริการนะครับว่าคุณตรวจสอบแล้วสามารถติดตั้งกับทาง AIS ได้ไหม หรือว่าจะเป็นการตรวจสอบแพ็กเกจเบื้องต้นนะครับว่าตอนนี้มีแพ็กเกจไหนกันบ้าง ก็รับชมผ่านหน้าตรงนี้ได้เลย หรือถ้าใครนะครับต้องการเช็คสถานะการติดตั้ง เปลี่ยนเวลาการติดตั้งหลังจากที่ได้แจ้งเรื่องติดตั้งไปเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถทำรายการได้เช่นกันครับ และหน้าต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของแพ็กเกจครับ ลูกค้าต้องการสมัครใหม่เช็คแพ็กเกจปัจจุบันหรือว่าเปลี่ยนแพ็กเกจหลัก ซื้อแพ็กเกจเสริม ซื้อเมด Wi-Fi ก็เลือกรายการตามที่อยู่หน้าจอตรงนี้ได้เช่นกันครับ แต่สำหรับผมแล้วนะครับมีการติดตั้งเน็ตบ้าน AIS Fibre อยู่แล้วครับ จะทำการตรวจสอบแพ็กเกจปัจจุบันนะครับ และนี่นะครับหลังจากคลิกที่เช็คแพ็กเกจปัจจุบันเรียบร้อยแล้วนะครับแพ็กเกจที่ผมมีการใช้งานอยู่ ก็จะเด้งมาที่หน้าจอให้ตรวจสอบ แค่นี้คุณก็ตรวจสอบแพ็กเกจที่มีการใช้งานอยู่ได้แล้วนะครับ และในบริการต่อไปครับเป็นการเช็ค point และสิทธิพิเศษครับ ถ้าใครนะครับต้องการตรวจสอบ point ของตัวเอง ตรวจสอบสิทธิพิเศษก็ตรวจสอบได้จากหน้านี้เช่นกัน และเมนูต่อไปนะครับเป็นการจ่ายบิลข้อมูลของคุณนะครับเช็คยอดค่าใช้จ่ายค่าบริการ ดูบิลย้อนหลัง หรือว่าข้อมูลต่างๆ ในการติดตั้งเน็ตบ้าน AIS Fibre คุณก็ตรวจสอบจากหน้านี้ได้เช่นกันครับ และสำหรับเมนูที่คุณไว้ใช้ในการแจ้งปัญหาการใช้งานนะครับ ถ้าหากพบปัญหาการใช้งานเน็ตบ้านใช้งานไม่ได้ แจ้งปัญหาเน็ตบ้านช้าและอื่นๆ ติดตามปัญหาติดตามทีมช่าง คุณก็คลิกเลือกในหมวดหมู่บริการที่ต้องการติดต่อได้เลยนะครับ แต่ว่าผมจะยกตัวอย่างเป็นการแจ้งปัญหาการใช้งานนะครับ ตอนนี้ครับผมยังสามารถใช้งานเน็ตบ้าน AIS Fibre ได้เป็นปกติอยู่นะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณพบปัญหาในการใช้งานก็คลิกที่แจ้งปัญหาการใช้งานตามแถบสีเทาตรงนี้ได้เลยครับ จะมีการให้กรอกเบอร์ในการติดต่อกลับเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วทาง AIS จะติดต่อกลับเพื่อสอบถามปัญหา และส่งทีมช่างมาดำเนินการแก้ไขให้นะครับ และในส่วนของเมนูต่อไปนะครับ เป็นเมนูที่ใช้ในการติดต่อในบริการอื่นๆ ปรับสปีดอินเทอร์เน็ตบ้าน AIS Fibre SecureNet ถามอุ่นใจหรือว่าตรวจสอบแจ้งปัญหาต่างๆ ก็ได้เช่นกัน แต่ผมเลือกเป็นเมนู AIS Fibre SecureNet นะครับ เป็นบริการในการรักษาความปลอดภัยในการใช้งานอินเทอร์เน็ตของคุณครับ โดยคุณจะไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของไวรัสมัลแวร์หรือว่าสแปมต่างๆ ที่มายังการใช้งานอินเทอร์เน็ตของคุณเลยครับ ถ้าคุณเปิดโหมดนี้ หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ผมขอฝากให้ทุกคนครับทำการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็นการกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนข้อมูลคลิปข่าวสาร ข้อมูลดีๆจากช่องของเราได้นะครับ หรือสนใจทำการติดตั้งเน็ตบ้าน AIS Fibre นะครับ คุณหยิบมือถือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นการแอดไลน์ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท เอ ไอ เอส เอฟ บี บี ตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับ เพื่อสอบถามการติดตั้งอินเทอร์เน็ตบ้านได้เลยครับ